1,000 ซีซี 100 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เพียงแค่ 11 วินาที ทำอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงอยู่ที่ 23.4 กิโลเมตรต่อลิตร นี่คือราคาโฆษณา ในชีวิตจริง นิสสันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถทำได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราได้โฆษณา Nissan Almera 1.0 ลิตรเทอร์โบ นอกเหนือจากสมรรถนะของตัวรถที่มีอยู่มากมายแล้วเนี่ย เราตัดสินใจซื้อรถยนต์คันนี้ด้วยเหตุผลอะไรในปี 2024 นี้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามนิสสัน TKF แล้วก็รถที่อยู่ข้างๆผมอยู่นี้ก็คือรถยนต์ Nissan Almera นะครับ ช่วงนี้นะครับรถยนต์ไฟฟ้ามากันแรงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆนะครับ เปิดฟีด YouTube หรือว่า Facebook ก็เจอแต่ยูทูบเบอร์นะครับกล่าวถึงและพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้า จนทำให้พื้นที่สำหรับรถยนต์ยอดนิยมนะครับ และรถยนต์ที่มีความคุ้มค่าในตลาดที่ผ่านมา ไม่มีพื้นที่ในการนำเสนออีกต่อไปนะครับ และครั้งนี้เองนะครับผมก็ไม่ลืมที่จะหยิบยกเอาความพิเศษของรถยนต์ที่เป็นรถซีดานนะครับที่มากด้วยประสิทธิภาพและก็ความคุ้มค่า ใช่แล้วครับ นี่คือ Nissan Almera นะครับ model year ปัจจุบันก็คือ model year 2023 แต่เดี๋ยวก่อนครับ ปีนี้เป็น model year 2024 แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าปีนี้เป็น New Year นะครับ เป็นปี 2024 ก็จริง แต่ว่า Nissan Almera โมเดลรุ่นที่อยู่ด้านข้างผมเนี่ย ได้มีการปรับเปลี่ยนออปชันนะครับ model year 2023 มีความพิเศษกว่า model year 2022 ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งงงนะครับ ก็เพราะว่ารูปร่างอัตลักษณ์และก็หน้าตาแบบนี้เราได้นำเสนอ รูปโฉมของ Nissan Almera โมเดลเนี้ยตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนออปชันกันครั้งหนึ่งตั้งแต่เปิดตัวมาในปี 2022 มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของฟีเจอร์ และก็มีการปรับในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มขึ้นตามยุคตามสมัย ตามความจำเป็นและความต้องการของผู้บริโภคอย่างเป็นนัยยะสำคัญมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 2021 ที่เราได้มีการนำเสนอ All New นะครับ Nissan Almera Model Year เนี้ยแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องการปรับเปลี่ยนและเพิ่มความสามารถให้กับตัว Option นะครับในปี 2022 และปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนหลายส่วนทีเดียวนะครับและยังคงสะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์เฉพาะของ Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo ใช่แล้วครับ เพราะว่า Nissan Almera Model Year 2023 นี้ได้ใช้เครื่องยนต์ขนาด CC ไม่ถึง 1,000 cc นะครับ ถ้าเราไปกางแคตตาล็อกกันจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนขนาด CC ของเครื่องยนต์ที่อยู่ใน Nissan Almera Model Year 2023 ไม่ถึง 1,000 ซีซีนะครับ แล้วตัวรถมีขนาดมิติ Dimension ใหญ่ขนาดนี้นะครับ จะนำพาตัวรถและให้สมรรถนะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างแรกนะครับ เครื่องยนต์ที่มีอยู่ในรถยนต์ Nissan Almera 1.0 ลิตรเทอร์โบใช่แล้วครับ ก็เพราะว่านิสสันเราได้ทำการเติมเทคโนโลยีที่เรียกว่าเทคโนโลยีการอัดอากาศให้กับตัวเครื่องยนต์ขนาด CC ที่มีขนาดเล็ก และเป็นสิ่งที่นิสสันมีความเชี่ยวชาญลงมาในรถยนต์ที่เป็น รถซีดานนะครับ Eco car ที่เปิดตัวจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยเป็นที่แรกนะครับ และก็ Exclusive เฉพาะในประเทศไทยด้วยนะครับสำหรับที่ได้ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.0 ลิตรเทอร์โบ รู้ไหมครับว่า Nissan Almera นี้สามารถทำอัตราเร่งในสภาวะที่จอดนิ่ง ไปจนถึงความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายในเวลาเพียงแค่ 11 วินาทีเท่านั้นเองครับ ตัวเลขนี้นะครับสะท้อนให้เพื่อนๆรู้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเวลาที่เราอยู่บนท้องถนน เราต้องการจังหวะในการเร่งแซง เครื่องยนต์ที่มีระบบอัดอากาศที่เรียกกันว่าเทอร์โบชาร์จจะสามารถทำให้รถยนต์เนี่ยสามารถสร้างพละกำลังแบบทันที นะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับ แตกต่างจากรถยนต์ประเภทเดียวกันที่ไม่ได้ติดตั้งระบบเทอร์โบชาร์จจะทำให้มีอัตราเร่งเทียบเท่านั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับ ความคุ้มค่าในแง่ของประสิทธิภาพและสมรรถนะของตัวรถเป็นสิ่งที่ตัวผู้ซื้อสามารถที่จะพิจารณาแล้วก็ลงทุนเลือกได้ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าเมื่อเราซื้อไปแล้ว แต่เราต้องการรถยนต์คันที่ใช้อยู่ ต้องการให้มีสมรรถนะที่สูงขึ้น เป็นตัวเลขและเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายแพงมากนะครับ การที่เราจะทำให้รถยนต์ของเราสักคันหนึ่งที่มีข้อจำกัดอย่างจำกัดนะครับ และมีสมรรถนะที่เพิ่มมากขึ้น จะต้องลงทุนอีกมากมาย จะดีกว่าไหมครับ ถ้าหากว่าเราสามารถเลือกได้ในตอนนี้ ตอนที่เรากำลังจะซื้อรถสักคันหนึ่งเราเลือกรถที่มี performance แล้วก็มีสมรรถนะที่เหนือกว่ารถยนต์ที่มีอยู่ในตลาดนะครับ แล้วก็ อยู่ในตัวเลือกในระดับเดียวกัน จ่ายเงินในจำนวนเม็ดเงินที่ประหยัดและเทียบเท่าเราได้สินค้าที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า 1,000 ซีซี 100 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เพียงแค่ 11 วินาที ทำอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงอยู่ที่ 23.4 กิโลเมตรต่อลิตร นี่คือ ราคาโฆษณา นะครับในชีวิตจริง นิสสันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถทำได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราได้โฆษณา เพื่อนๆครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยากจะรู้หรือยังครับว่า Nissan Almera 1.0 ลิตรเทอร์โบนอกเหนือจากสมรรถนะของตัวรถที่มีอยู่มากมายแล้วเนี่ย เราตัดสินใจซื้อรถยนต์คันนี้ด้วยเหตุผลอะไรในปี 2024 นี้เรื่องแรกเลยนะครับ รถยนต์ Nissan Almera 1.0 ลิตรเทอร์โบนี้มี Wireless Charger เพียงแค่วาง เพียงแค่นี้อุปกรณ์พกพาของเราก็สามารถที่จะชาร์จ โดยที่ไม่ต้องพะวงที่จะต้องมองหาสายชาร์จ นี่ก็คืออีกหนึ่งประสบการณ์การใช้งานที่ลูกค้าที่ซื้อ Nissan Almera จะได้ประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน รถยนต์ Nissan Almera 1.0 ลิตรเทอร์โบคันนี้ มีระบบ Nissan Connect และรองรับระบบ Nissan Services เป็นเจ้าเดียวนะครับ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ และเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่ผมกล้าบอกได้เลยว่า ไม่มีรถยนต์ในระดับเดียวกัน หรือแม้กระทั่งรถยนต์ในระดับคลาสที่สูงกว่าที่มีราคาแพง ก็ไม่ได้รับการบริการ Connect และ Services เทียบเท่ากับ Nissan Almera เพียงแค่กดสวิตช์นะครับ SOS ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับที่ทางนิสสันบริการนะครับออนไลน์ให้กับตัวผู้ใช้ตลอดเวลา และด้วยระบบ Nissan Services ที่มีระบบ Electronic SIM หรือว่าระบบ eSIM นะครับผ่านเครือข่ายของ TrueMove H ก็สามารถที่จะระบุพิกัดและตำแหน่งของตัวรถ Nissan Almera ได้ทั่วประเทศไทย วงเล็บไว้ว่าเฉพาะพื้นที่ที่มีสัญญาณเครือข่าย True Move นะครับ และแน่นอนครับ ด้วยเครือข่ายนะครับที่เป็นมาตรฐานสากลอย่าง True Move ก็ทำให้นิสสันเราสามารถที่จะริเริ่มบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน และเป็นเสมือนเพื่อนที่คอยอยู่กับลูกค้าตลอดเวลาการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ผมกำลังกล่าวถึงกรณีที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ ถุงลมนิรภัยทำงาน รถยนต์จะทำการเชื่อมต่อกับระบบ Services อัตโนมัติ Location ตำแหน่งพิกัดของตัวรถที่ส่งไปในครั้งสุดท้ายนั้น จะสามารถระบุตำแหน่งเพื่อที่จะให้รถ Ambulance หรือว่าบริการช่วยเหลือต่างๆ สามารถที่จะมาถึงจุดเกิดเหตุได้ก่อนใคร ตอนนี้มีอยู่ในรถยนต์ Nissan Almera 1.0 ลิตรเทอร์โบ ผมย้ำแบบนี้ก็เพราะว่ามีอยู่แค่ใน Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo นี้เท่านั้นนะครับ และแน่นอนครับสำหรับบริการดีๆ แบบนี้ในอนาคตเราคงจะพิจารณาและทำการต่อยอดความสำเร็จของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงแบบนี้ ไปยังผลิตภัณฑ์ตัวอื่น และรุ่นต่อๆไปของนิสสันอย่างแน่นอน เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่า Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo Nissan Almera Model Year 2023 นี้ มีดีควรค่าแก่การเลือกซื้อ มาลองรับฟังโปรโมชั่นดีๆ ของ Nissan Almera กันนะครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนมกราคมสำหรับ New Year 2024 เริ่มต้นด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ย 0% ดอกเบี้ย 0%นะครับ เพียงแค่ลูกค้าเลือกที่จะวางเงินดาวน์ 25% นะครับของราคาตัวรถ พิเศษสำหรับรถยนต์ Nissan Almera All Model นะครับทุกรุ่นสามารถใช้แพ็กเกจแคมเปญเดียวกันนี้ได้ คือดาวน์เริ่มต้น 25%รับอัตราดอกเบี้ย 0% 48 เดือน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังฟรีในส่วนของประกันภัยชั้น 1 ให้ 1 ปี และสำหรับครอบครัวนิสสันคุณจะได้อภินันทนาการเพิ่มเติม อาทิเช่น บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง และยังมี Safe Safe แบบ Gold Package นะครับ Safe Safe ก็คือบริการฟรีค่า Maintenance ให้เป็นระยะเวลาถึง 6 รอบการบริการหรือ 6 ครั้งสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้านิสสัน นั่นคืออภินันทนาการที่ลูกค้านิสสันมาซื้อรถยนต์นิสสันอเมร่าเพิ่มนะครับ คุณก็จะได้สิทธิพิเศษเหล่านี้เพิ่มเติมสำหรับลูกค้าใหม่ เรายังมีสิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้าใหม่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ประกอบอาชีพรับราชการและวิสาหกิจ คุณก็ได้รับความพิเศษในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับลูกค้าทั่วๆไปนะครับ เรามีเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% 48 เดือน และยังมีในส่วนของส่วนลดนะครับ กรณีที่มีการนัดหมายเข้าเช็คระยะทุกครั้งนะครับ ลูกค้าจะได้รับบริการในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงเพิ่มเติมให้เป็นการต่ออายุแบบเรียลไทม์นะครับ ทุกครั้งที่รถคันเก่าของคุณเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์นิสสัน รถยนต์คันเก่าของคุณจะได้รับบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเพิ่มอีกนะครับ เป็นระยะเวลา 6 เดือน นั่นคือสิ่งที่สำหรับลูกค้าที่ใช้รถคันเก่า และหมดช่วงระยะเวลาการรับประกัน เหตุผล อะไรทำไมต้องเอารถเข้าใช้บริการที่ศูนย์นิสสันก็เพราะว่าทุกครั้ง ที่ศูนย์ทำการ service เล็กน้อย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ดูตรงนั้นนิด ดูตรงนี้หน่อยนะครับ ซ่อมแซมตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย คุณจะได้รับการรับประกันด้วย และนิสสันก็รับประกันงานซ่อมการ service เป็นระยะเวลาถึง 1 ปี นะครับ นอกจากสิ่งที่เราได้ในสิ่งเหล่านี้แล้ว คุณยังได้ในเรื่องของบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงที่ผมได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ ได้เป็นของแถมเพิ่มกลับไปด้วยสำหรับรถคันเก่า นี่เราไม่ได้พูดถึงรถคันใหม่นะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าหากเป็นในส่วนของรถยนต์นิสสัน almera นะครับ เราก็มีความพิเศษอย่างที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ในข้างต้นนะครับ เหตุผลเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าเราซื้อรถยนต์กลุ่มนี้ เรื่องแรกก็เพราะว่าราคา รถยนต์นิสสัน almera ราคาเริ่มต้นที่ 549,000 บาท และรุ่นที่ดีที่สุดแพงที่สุดของ Nissan Almera 1.0 ลิตรเทอร์โบก็คือราคา 699,000 บาทในรุ่น VL เห็นไหมครับว่าแพงที่สุดนะครับมาพร้อมกับความคุ้มค่าในเรื่องของราคาและฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ที่ให้มาอย่างครบครัน ราคาตัวรถก็ยังถูกกว่า 100,000 บาท ราคาไม่ถึง 700,000 นะครับเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปซื้อรถในราคาที่สูงขึ้นนะครับ 700,000 จนถึง 1 ล้านบาท เพื่อวัตถุประสงค์ที่ซ้ำซ้อนกันนะครับเพราะเราต้องการรถยนต์ที่มีอัตราการประหยัดพลังงาน 1 ลิตร เราสามารถเดินทางได้ไกลถึง 23 ถึง 24 กิโลเมตรต่อลิตร รถยนต์นิสสัน almera 1.0 ลิตรเทอร์โบก็สามารถให้ความต้องการในเรื่องนี้ได้แล้ว รถยนต์ที่มีฟีเจอร์ในเรื่องของบริการฉุกเฉินแบบครอบคลุมทั่วประเทศ และสามารถช่วยเหลือเราได้จริง ก็มีอยู่ในรถยนต์นิสสัน almera แล้ว รถยนต์ที่สามารถ ควบคุมการทำงานผ่านสมาร์ทโฟน นะครับและสามารถที่จะสั่งสตาร์ทรถได้จากรีโมทคอนโทรลก็มีอยู่ใน Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo Model Year 2023 แล้ว และรถยนต์ Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo ก็มาพร้อมกับ การยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย อาทิเช่น ถุงลมนิรภัยมีให้มาถึง 6 ตำแหน่ง ทุกตำแหน่งที่นั่ง และทุกรุ่น และทุกรุ่นมาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะ Intelligent Key สามารถที่จะสั่งล็อกรถ Unlock และรวมไปถึง Start รถได้ โดยการกดปุ่ม Push Start มีให้ตั้งแต่ในรุ่นเริ่มต้นแล้ว 549,000 บาท ก็มีฟีเจอร์ และก็มีความสามารถพิเศษสุดล้ำแบบนี้แล้ว ภายใต้รูปลักษณ์ที่มีความสวยงามแบบนี้ ใน model year 2023 นี้เรายังได้มีการเพิ่ม Collection การตกแต่งพิเศษด้วย Body Part ภายนอก เพราะว่าที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าลูกค้าที่ซื้อ Nissan Almera ไป ก็จะให้ทางโชว์รูมทำโปรโมชั่น จัดเพิ่มในส่วนของตัว Sport Package แถมสเกิร์ตรอบคันให้ แต่ว่าข้อจำกัดของอุปกรณ์ที่ตกแต่งในภายหลังนั้น มีในเรื่องของการรับประกันที่ไม่เทียบเท่ากับตัวรถ เวลานี้ทางนิสสันเราได้มีชุดตกแต่งพิเศษนะครับที่เรียกว่าชุดแต่ง Ultimate Package หรือว่าชุดแต่ง Ignite Package มาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกรถรุ่นที่คุณสนใจ เลือกสีที่เราต้องการ และก็เลือกชุดแต่งแบบ Ignite Package มาพร้อมกับตัวรถ สิ่งที่มาพร้อมกับตัวรถก็คือการรับประกันของตัวชิ้นงาน จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าชุดแต่ง Sport Package ของเรานั้น มีการรับประกันเทียบเท่ากับการรับประกันของตัวรถเลยนะครับ Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo Model Year 2023 นี้มีการรับประกัน 3 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ และชุดแต่ง Ignite Package ที่เราสามารถสั่งซื้อและติดตั้งเพิ่มไปพร้อมกับตัวรถมาจากโรงงานในคราวเดียวกันนั้น ก็ได้รับการรับประกันเทียบเท่ากับตัวรถเช่นเดียวกัน และสำหรับใครที่เป็นผู้ที่ชื่นชอบกับการวางแผนการรับประกันของตัวรถ Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo Model Year 2023 ของเราคันนี้ ก็สามารถที่จะสามารถซื้อช่วงระยะเวลาการรับประกันเพิ่มเติมได้นะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ผมได้พูดไว้ว่ารับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรใช่ไหมครับ ลูกค้าที่สนใจที่จะซื้อ warranty เพิ่ม สามารถติดต่อได้กับทางศูนย์บริการนิสสันใกล้บ้าน และแน่นอนครับ คุณกำลังรับชมผ่านช่องทางของ TKF คุณก็สามารถที่จะติดต่อทางแผนกศูนย์บริการของทาง service ของทางนิสสัน TKF ได้นะครับ ว่าคุณมีความต้องการที่จะซื้อบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หรือซื้อ warranty เพิ่มในส่วนของการขยายเวลาการรับประกัน เพิ่มจาก 3 ปีเป็น 5 ปีนะครับจาก 100,000 กิโลเมตรเป็น 150,000 กิโลเมตรทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ตัวลูกค้าสามารถที่จะเลือกนะครับบริการดีๆ สินค้าดีๆ และที่มีคุณภาพนะครับ ต้องอย่าลืมว่าเรายังมีรถยนต์ SUV นะครับพรีเมียมเรายังมีรถยนต์ซีดานที่เป็น Eco Car Premium อย่าง Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo ที่เราควรค่าแก่การเลือกซื้อ โปรโมชั่นพิเศษยังไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่อัตราดอกเบี้ย 0% เพราะว่าสำหรับลูกค้าสำหรับผู้ที่ต้องการจะลงทุนกับรถยนต์ดีๆ และคุ้มค่าสักคันนะครับ ความคุ้มค่ายังสามารถที่จะสะท้อนออกมาจากการที่เราเลือกซื้อได้ ก่อนหน้านี้เราต้องการอัตราดอกเบี้ย 0% เราจะต้องใช้เงินดาวน์สูงถึง 25% ใช่ไหมครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถยนต์ Nissan Almera ในเดือนมกราคมนี้ ลูกค้าสามารถที่จะเริ่มต้นเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่เงินดาวน์เพียงแค่ 9,999 บาท ใช้เงินดาวน์เพียงแค่เท่านี้ หลักเกณฑ์ในการพิจารณาเหมือนกับลูกค้าที่ใช้เงื่อนไขเงินดาวน์สูงทุกประการนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีรายได้เหลือมากพอเป็น 2 เท่าของค่างวดที่คุณเลือกระยะเวลาในการเช่าซื้อ สัญญาเช่าซื้อก็สามารถที่จะอนุมัติหรือ approve ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า เงื่อนไขเงินดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 9,999 และไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกัน คุณสามารถที่จะเลือกเงื่อนไขพิเศษแบบนี้ได้กับรถยนต์ Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo ได้แล้ว เงื่อนไขและโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับ จะมาให้กับทุกคนได้รับรู้ได้รับฟังไปพร้อมๆกันทุกๆเดือนนะครับ เราจะมาพูดกันถึง Nissan Almera 1.0 ลิตร Turbo กันอีกครั้งหนึ่งใน EP หน้าเราจะมาลง detail ย่อยนะครับว่านอกจากคันที่จอดอยู่ข้างๆผมนี้แล้ว ซึ่งเป็นรุ่นตัวท็อปสุดนะครับ เรายังมีรุ่น V รุ่นรองท็อป รุ่น E Economy รุ่นกลาง และรุ่น Entry อย่างรุ่นเริ่มต้น มีความพิเศษนะครับ และควรค่าแก่การที่จะมากล่าวถึงและพูดถึงในชั่วโมงนี้ เทียบเท่าหรือจะต้องมาเทียบกันกับรถยนต์ไฟฟ้าที่มีอยู่ในราคาที่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่น Neta V นะครับ เราพูดถึงเขาได้ เพราะว่าเขาทำราคามาชนกันกับรถยนต์ Eco Car มาให้เป็นตัวเลือกสำหรับรถยนต์ Nissan Almera นอกจากรถยนต์ที่เป็นกลุ่ม Eco Car แบบเดียวกันแล้ว ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า คุณจะเลือกซื้อคันไหน สวัสดีครับ